เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ครับไปกันที่ความสวยโดดเด่นของสองนักแสดงจากเมืองไทยนะครับ Chompoo อารยาและก็
ค่ะ อืม
Yayaying ครับผม
โอ้โห ซึ่งรายหลังเนี่ยนะคะ Yayaying เนี่ยเขาก็ไปเดินพรมแดงในฐานะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Only God Forgives นั่นเอง ในเทศกาลหนังเมืองคานส์ไปดูกันดีกว่าว่าทั้งสองสาวจะสวยเฉิดฉายขนาดไหนค่ะ
ทันทีที่รถลิมูซีนคันหรูจอดเทียบสถานที่จัดงานเทศกาลหนังเมืองคานส์ริมหาดริเวรา ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ผู้กำกับนิโคลัสไวดิงเรเฟนและเหล่านักแสดงจากหนังชิงปาล์มทองคำ Only God Forgives ค่ะ ทั้งคริสเตนสกอตโทมัสและสองนักแสดงไทย Yayaying รฐาโพงาม และวิทยาปานศรีงาม โดยเฉพาะเมื่อสาวหญิงประกาศความเป็นไทยด้วยการไหว้อย่างอ่อนน้อม ในงานแนะนำตัวนักแสดง ก็ยิ่งเรียกแสงแฟลชและความสนใจมาอยู่ที่เธอเป็นจุดเดียวค่ะสำหรับชุดจัมป์สูทสีขาวที่ Yayaying ใส่โชว์ตัวครั้งนี้นะคะ เป็นผลงานการออกแบบของดีไซเนอร์ไทยแบรนด์วัฒานิกาค่ะ แต่ Yayaying ไม่ได้เข้าร่วมงานแถลงข่าวหนัง
Ligne sur la table, parce que malheureusement, Ryan Julian character was that it was a
Only God Forgives เช่นเดียวกับ พระเอกของเรื่อง ไรอันกอสลิง
When I first read the script, I was quite excited.
ที่ติดถ่ายหนังเรื่องใหม่ อยู่ที่อเมริกาค่ะงานนี้วิทยา
Soit avec vous.
ปานศรีงามจึงขอเป็นตัวแทนนักแสดง
Voilà, on est très
ไทย
triste de ne
Quite frighteningly easy.
กล่าวความ รู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ ซึ่งมาถ่ายทำที่กรุงเทพทั้งเรื่องค่ะ และในช่วงค่ำสามนักแสดงไทยก็ได้เฉิดฉายบนพรมแดงในงานเปิดตัวหนัง Only God Forgives โดย Yayaying ในฐานะนักแสดงหนังเรื่องนี้สวยหวานซ่อนเปรี้ยวในชุดไทยประยุกต์ ผลงานของห้องเสื้อโจเซอร์เฟส และฝีมือของช่างแต่งหน้าชาวไทยที่เดินทางไปด้วย ขณะที่วิทยาปานศรีงามปรากฏตัวในชุดโจงกระเบนและเสื้อสูทสีดำค่ะ ด้านเจ้าแม่แฟชั่น Chompoo อารยาที่ไปร่วมงานนี้ในฐานะ brand ambassador ของเครื่องสำอางยี่ห้อดัง ที่เป็นสปอนเซอร์หลักของการจัดงานเทศกาลหนังเมืองคานส์ก็สวยสง่าในชุดหรูสีเทาจากรันเวย์แฟชั่นปี สองพันสิบสอง แบรนด์ดังจากอิตาลีอย่างเฟอรากาโมค่ะ ซึ่งดูจะถูกใจนักวิจารณ์แฟชั่นมากกว่าชุดสไตล์เจ้าหญิงเมื่อวันก่อน เพราะเว็บไซต์ red carpet fashion awards dot com พูดถึงว่านักแสดงสาวไทยอารยาอัลเบอร์ตาฮาเกตที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเมื่อวันก่อน แต่คราวนี้กลับโดดเด่นและทำเอาช่างภาพรัวชัตเตอร์กันไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญนะคะลุคนี้ของสาวชมก็สวยสง่ากำลังดี เพราะเป๊ะได้โดยไม่ต้องประโคมเครื่องประดับให้ดูเวอร์เกินไป โดยเฉพาะผมทรงเกล้าสูงอย่างนี้ที่ทำให้เธอสวยสมบูรณ์แบบเลยละค่ะ
สวยงามทั้งคู่เลยนะคะและต้องขอบอกนะคะว่าชุดสีเขียวของ
ครับผม
Yayaying เนี่ยนะคะ ผ้าเนี่ยเป็นผ้าไหมไทยนะคะของมูลนิธิในราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเราด้วยนะคะ
อืม
สวยงามมากๆ
ถือเป็นการนำความเป็นไทยไปให้เวทีโลกได้เห็นกันนะครับ
ใช่ แล้วยิ่งการไหว้ของ Yayaying นี่โอ้โห สวยจริงๆค่ะน่าชื่นชมใช่ค่ะ
ต้องยกนิ้วให้เลยครับ